CIB คว้าแชมป์ Cops Combat ปีที่ 2 ต่อเนื่อง 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาณเวทีมวยราชดำเนิน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB จัดการแข่งขัน Cops Combat กีฬาเพื่อฝึกทักษะการต่อสู้ป้องกันตัวของตำรวจ ในงานกีฬาตำรวจประจำปี 2568 โดยมีพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานเปิดงานและมอบรางวัล มีตำรวจเข้าร่วมกว่า 100 นาย การแข่งขันใน 12 รุ่นน้ำหนัก ทั้งชายและหญิง แบบ 1 ยก ยกละ 3 นาที โดยผลการแข่งขัน CIB และตำรวจท่องเที่ยว โชว์ผลงานโดดเด่นคว้าแชมป์รวม โดยมีผู้ชนะหลายรุ่น อาทิ 10 ตำรวจตรีพัชรพลน้อยนิ่ม รุ่น 69 กิโลกรัมชาย 10 ตำรวจเอกหญิงจิรพักษ์อินคำ รุ่น 63 กิโลกรัมหญิง และจ่า10 ตำรวจตรีอามีนหมัดหลีรุ่นเกินกว่า 85 กิโลกรัมชาย พลตำรวจเอกกิตรัตน์เผย การแข่งขันนี้เสริมทักษะจำเป็นในการรับมือเหตุฉุกเฉิน และยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชน
กับตำรวจภูธรภาค 3 กับ ร้อยโรงเรียนในร้อยตำรวจนะครับ อย่าให้จับได้นะ